เปิดกล้องของตัวเองไว้นะลูก วันนี้นะคะเราจะเรียนกันที่เรื่องของชนิดและหน้าที่ของคำในประโยค สิ่งที่นักเรียนจะต้องได้ในวันนี้นะคะนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ ในชนิดและหน้าที่ของประโยคนะคะก็จะมีโครงสร้างของคำชนิดของคำแล้วก็ โครงสร้างของประโยคหน้าที่ของคำในประโยคที่เราจะรู้ในวันนี้นะคะที่จะได้เรียนกัน มาดูกันว่าการใช้คำให้ถูกต้องมีความสำคัญอย่างไร มาดูนะคะ ในนี้เราจะเห็นว่า มีคนถามแล้ววันเตรียมงาน วันพรุ่งนี้เตรียมพระทั้งหมด3องค์นะ เด็กก็ตอบรับเลยว่าได้ครับ3องค์จริงไหมวันจริง3ไหม3องค์ไหมตามที่พูดเป๊ะเลยพระ3องค์ วันจริงก็คือพระ3องค์แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอะไรเป็นพระพุทธรูปหรือว่าเป็นพระแบบไหนเห็นไหม บางที การรับสาร ผู้ส่งสารส่งต้องการอีกแบบหนึ่งแต่ผู้รับสารจัดมาให้อีกแบบหนึ่งเห็นไหม บางทีการใช้คำที่ไม่ถูกต้องเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้ความหมายหรือว่าความเข้าใจเนี่ยผิดเพี้ยนไป มาดูกันที่ของเรื่องของคำนะคะคำจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง จะมีกี่พยางค์ก็ได้ ย้ำนะคำจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง จะมีกี่พยางค์ก็ได้นะคะแต่ อย่างเช่น คำมีคำว่าอะไรบ้างที่มีความหมายในตัวเอง ใครยกตัวอย่างซิว่ามีความหมายในตัวเอง ใครยกได้คุณมีคะแนน เร็ว ยกตัวอย่างคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองเลย ตอบไม่ได้ครูสุ่มไม่มีคะแนนนะแต่ถ้าครูถามแล้วมีการตอบครูจะให้คะแนน มีไหม มีคำว่าอะไรบ้างที่มีความหมายอยู่ในตัวเอง ไม่มีใครตอบนะครูสุ่มนะ ใครดี กิติพัฒน์
ครับ
อ่ะยกตัวอย่างคำหนึ่งคำที่มีความหมายในตัวเองลูก
ไม่รู้ครับ
รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ หาเพื่อนช่วยให้ ธนพัฒน์ ยกตัวอย่างคำที่มีความหมายในตัวเองลูกหนึ่งคำ
บ้านได้ปะครับ บ้าน
ได้คำว่าบ้าน
เฮ้ย
บ้านมีความหมาย มีความหมายนะก็คือเหมือนเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เอาไว้อยู่อาศัย ใช่ เนี่ยถ้าตอบตอนแรกก็ได้คะแนนแล้วเนี่ย
ผมไม่แน่ใจครับ
มาดู นี่ไง มาดูส่วนประกอบของคำ มาดูนะมีอะไรบ้าง มาดูส่วนประกอบนะคะของคำมันจะมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ความหมาย อย่างเช่นคำนี้มีพยัญชนะต้น มีสระมีตัวสะกด ตัวสะกดหรือพยัญชนะท้าย มีตัววรรณยุกต์ก็คือ ไม้โท พอรวมกันแล้วจะกลายเป็น เป็นคำขึ้นมา จะหมายถึงสิ่งปลูกสร้างสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยนะ แต่ถ้าไม่มีไม้โทมันก็จะกลายเป็นคำว่าบานก็มีความหมายเหมือนกัน ลืมกันไปหมดหรือยังเคยเรียนยังอันเนี้ยเคยยัง คุ้นๆไหมคำนาม คำนามฟังนะคะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของลักษณะอาการ ใช้เรียกชื่อนะ อย่าไปสับสนกับคำสรรพนามนะอันนี้ใช้เรียกชื่อ อย่างเช่นถ้าเป็นสามัญนามคือนามทั่วไป อันเนี้ยให้เรียนนึกถึง ช้างคือว่าช้างใช่ไหม ช้างตัวเนี้ยก็คือในประเทศไทยเรามีช้างเยอะไหม เปิดไมค์ได้ลูกให้เปิดไมค์ทุกคนตอนนี้ จะได้ตอบโต้กับครูได้เลย เปิดไมค์ของตัวเองลูก โอเคช้างช้างในประเทศไทยมีเยอะไหมคะ
เยอะครับ
เยอะครับ เยอะมากๆเลยครับ
ใช่ ช้างในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก นักเรียนรู้จักช้างก้านกล้วยไหม เคยดูไหม เรื่องนี้เคยดูไหม
รู้จักครับเคยดูครับ
รู้จักรู้จัก
ดูครับ
ที่มีชบาแก้วกับก้านกล้วยจำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
จำได้ครับ
ถ้า เป็นช้างเฉยๆจะเป็นสามัญนามทั่วไปก็คือมีช้างที่มีเยอะ แต่ถ้าระบุเจาะจงว่าคือช้างก้านกล้วยหรือช้างชบาแก้ว อันนี้จะเป็นคำวิสามัญนาม วิสามัญนามคือนามเฉพาะที่แบบว่าพอบอกไปปุ๊บเนี่ยคือรู้ว่าเป็นตัวนี้เลย อย่างเช่นฉันไปดูช้าง ฉันไปดูช้าง แต่ถ้าสมมติว่าช้างตัวนี้กลายมาเป็นชื่อคน สมมติว่าลุงช้าง ไปซื้อของคำว่าช้างในตัวนี้จะกลายเป็นวิสามัญนาม ผมให้ดีนะ สามัญนาม อันนี้เอาแค่สองอันก่อนนะ อย่าเพิ่งสับสนนะ อย่าเพิ่งดูคำอื่นนะ สามัญนามคือนามทั่วไป วิสามัญนามคือนามเฉพาะ ลองยกตัวอย่างของตัวเอง อันนี้ดอกกุหลาบอันนี้จะไม่ใช่นะ ดอกกุหลาบอันนี้จะเป็นนามทั่วไป เพราะว่าดอกกุหลาบมันมีมากกว่าหนึ่งดอก อันนี้จะผิด ไหนลองยกตัวอย่างคำสามัญนามทั่วไป ให้ครูหน่อย ยกตัวอย่างที่ไม่ซ้ำกันในนี้ ใครตอบได้ ตอบเลยลูกครูมีคะแนนให้แน่นอน เอาแค่นามเอานามทั่วไปก่อน ไม่ระบุเจาะจง เป็นนามทั่วไป จะไม่เน้น ใครได้มั่ง อย่างเช่นตัวอย่างเขามีคำว่าช้าง มีคำว่าบ้าน มีคำว่าพ่อ มีคำว่าฉัน มีคำว่าดินสอ
แก้วครับแก้วแก้ว
ใครตอบลูก
อรพัฒน์ครับ
ใครนะลูกพานุวัฒน์เหรอ ใช่ไหม
ธนพัฒน์ครับธนพัฒน์
ธนพัฒน์ครับธนพัฒน์ไม่ใช่พานุวัฒน์ครับธนพัฒน์
พัฒน์โอเคค่ะ โอเคได้ คราวนี้คำนามวิสามัญอันนี้จะระบุเจาะจงแล้ว มีอะไรบ้าง โอ้โห ง่ายมากเลย ไม่ต้องมองไกลเลยมองตัวเองก็รู้ มองใกล้ๆเลยนามเฉพาะเลย วิสามัญนามคือนามเฉพาะมีอะไรบ้างลูกใครยกตัวอย่างได้มีคะแนน ใครได้ไหม ไหม อะไรลูก มีไหม ไม่มีครูเฉลยนะ นามเฉพาะก็อย่างเช่นชื่อเราไงลูก ที่ครูบอกว่าไม่ต้องมองไกลตัวก็คือชื่อตัวเราเองอะ อย่างเช่น กิติพงศ์เป็นชื่อคือเพื่อนเขาบอกกิติพงศ์เป็นชื่อหนูใช่ไหมลูก
เป็นครับ
เขาบอกพานุวัฒน์ก็จะเป็นชื่อหนูใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นคำนามเฉพาะก็คือเป็นคำนาม วิสามัญนามก็คือเป็นคำนามที่จะระบุเจาะจงไปเลย ว่าเป็นสิ่งเหมือนว่า ระบุเหมือนเป็นนามที่แบบว่าใช้เรียกเฉพาะแต่ถ้าเป็นนามทั่วไปก็อย่างเช่น ช้าง บ้าน อย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็คือน้ำตกน้ำตกถ้าบอกเป็นน้ำตก ฉันจะไปเที่ยวน้ำตกรู้ไหมครูจะไปเที่ยวที่ไหน ครูจะไปเที่ยวน้ำตกรู้ไหมว่าครูไปเที่ยวน้ำตกที่ไหน
ไม่รู้ครับ
แต่ถ้าครูบอกว่า ครูจะไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณรู้ไหม น้ำตกเฉยๆกับน้ำตกเอราวัณน่ะ น้ำตกถ้าบอกว่าไปน้ำตกอันนี้เป็นคำนามใส่คำนามทั่วไปก็คือสามัญนามแต่ถ้าบอกเป็นน้ำตกเอราวัณเนี่ยอันนี้เป็นคำวิสามัญนาม
นามเฉพาะ
เข้าใจไหมงงไหม
ครับเข้าใจครับไม่งงครับ
โอเคนะครูไปต่อนะ มาต่อที่สมุหนามคือนามที่บอกหมวดหมู่ นามบอกหมวดหมู่ สมุหนามมันจะมีลักษณะคล้ายกับลักษณะนามเพียงแต่ลักษณะก็คือมันจะต่างกันตรงที่ว่า ลักษณะนามจะอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเป็นสมุหนามคำนี้จะอยู่ข้างหน้า บอกหมวดหมู่ อย่างเช่นคำว่าโขงช้างคำว่าโขงเนี่ยบอกหมวดหมู่ของช้างว่าอยู่กับเป็นฝูง ไม่ได้มีตัวเดียวแน่ๆมีเยอะเลย และถ้าครูจะเติมคำหน้าเนี่ยให้นกเนี่ยมันมีหลายตัวเลยเนี่ยครูจะเรียกว่าอะไรถ้าครูจะเติมคำหน้า
ปุ่มนก
ใช่ฝูงนกใครลูก
กิติพงศ์
กิติพงษ์ใช่ไหมลูก คราวนี้ครูอยากให้คำว่าครูเนี่ย มีคำที่อยู่ข้างหน้าที่บอกหมวดหมู่ การไปหลายๆคน มีคำว่าอะไรลูกที่จะบอกหมวดหมู่ว่าไปหลายๆคนได้ลูก อุดรพันธ์ลูกนั่งให้ดีลูกไม่นอนเรียนลูก อ่ะ
กลุ่มครูเหรอครับ
ถ้าครูหลายๆคนได้คำว่าอะไรลูกเมื่อกี้
กลุ่มครูครับ
ฮะ
กลุ่มครูครับ
เรียกให้เพราะกว่านั้นลูกมันรู้แล้วเป็นกลุ่มครูแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรให้เพราะกว่านั้นมันจะมีอะไรนะ
กลุ่มคุณครูครับกลุ่มคุณครู
ไม่ใช่คำว่ากลุ่มได้อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งขึ้นต้นด้วยคอควายเหมือนกัน
คุณครูครับคุณครู
เรียกว่าขึ้นต้นด้วยคอควาย คำนี้ คำว่าอะไร
ครูครับกลุ่มคุณครูครับกลุ่มคุณครู
ไม่ใช่
กูบอกคอควาย
คุณครูลูก คอควายลูกไม่ใช่กลุ่มลูก ไม่ใช่คำว่าคุณ ที่จะดูหลายๆคนมีคำหนึ่ง
กลุ่ม ฮะ
ฟังนะจุดๆครูไป ศึกษาดูงานคำหน้าจะเติมคำว่าอะไรให้มันดูสวย เฉลยนะ คำนี้ถ้าจะเติมคำว่า คณะครู คณะครูคณะ คณะครูไปศึกษาดูงานคำว่าคณะตัวนี้จะเป็นสมุหนาม ต่อมาอะไรขยะที่จะดูเยอะๆเลยเขาเรียกว่าอะไรลูก
กองขยะครับ
กองขยะใครลูก
กิติพัฒน์ครับ
กิติพัฒน์ ต่อมา ทหารลูกอะไรทหาร
พลทหาร
กองครับ กอง
ทหารนะ
ทหารอะไรจะอยู่ข้างหน้าให้ดูมีทหารดูมีเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
กองทหาร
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 ใช่ไหม กรมทหารเมื่อกี้มีใครตอบกรมไหมลูก
กองทหาร บอกแต่กองไม่มีกรมเลยครู
กรมทหารอันนี้จะเป็นคำที่บอกหมวดหมู่ ถ้าสมมุติว่า นึกถึงตรงนี้นะ ถ้าเทียบกับคำนี้นะมันจะมีลักษณะคล้ายกับคำลักษณะนามนะดูที่ตรงนี้นะลูก ถ้าเป็นฝูงนกใช่ไหมอันนี้คือคำว่าฝูงเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นลักษณะนามอ่ะมันจะไปอยู่ข้างหลังอย่างเช่นนกหนึ่งอะไรลูกนกหนึ่งฝูง นกหนึ่งตัว อันนี้จะต่างกันตรงที่ว่าอยู่ข้างหน้ากับอยู่ข้างหลังนะลูก มันก็คล้ายๆกันเลยนะอย่าไปจำผิดนะ มาดูที่อาการนามนะคะอาการนามอ่ะมันเป็นนามที่บอกอาการหรือบอกความรู้สึกมันจะมีคำว่าความกับคำว่าการ ขึ้นต้น อะไรตายลูกขึ้นต้นด้วยการหรือความ
ความตาย ความตาย
อันนี้จะง่ายเพราะว่าอันนี้แค่เติมคำว่า ความตายหรือการตายก็ได้ อะไรสวยลูกการสวยหรือความสวย
ความสวย
ความ
ความสวย
เป็นความสวย ความกินหรือความการกินลูก
การกิน การกิน
การกิน
การกิน
อันนี้เติมการกิน มาดูอันนี้ลักษณะนามอันนี้ นกหนึ่งตัว ดินสอเรียกเป็นอะไรลูก
หนึ่งแท่ง ดินสอหนึ่งแท่ง
แท่งแท่ง
หนึ่งแท่งนะ หนึ่งแท่ง ปากกาเรียกเป็นด้ามหรือเรียกเป็นแท่ง
กาหนึ่งแท่ง
หนึ่งอัน
กาหนึ่งด้าม
ด้ามด้าม
หนึ่งด้าม
หนึ่งด้าม
ปากกาหนึ่งด้าม
ปากกาหนึ่งด้าม
รถหนึ่งอะไรลูก
รถหนึ่ง
รถหนึ่งคัน
คันหนึ่งคัน
คัน
รถหนึ่งคันเรือล่ะ
หนึ่งลำ
เรือหนึ่งลำ
หนึ่งลำ
หนึ่งลำ
ลำลำ
เรือหนึ่งลำ เรือหนึ่งลำ ยากไหม
ไม่ยากครับ
อันนี้แค่เบสิกก่อนทวนอันนี้เคยเรียนไปแล้วตอนประถมใช่ไหม คุ้นๆไหม คำนามทวนอีกครั้งนะคะคำนามเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของลักษณะและก็อาการ มีอันนี้แบ่งออกเป็น5ชนิด นี้มาดู คำสรรพนามคือคำที่ ใช้เรียกแทนนะคะเมื่อกี้ใช้เรียกชื่อแต่อันนี้เป็นแทนแล้วนะแทนคำนาม อันนี้แทนแล้วนะมาดู คำที่ใช้แทนอย่างเช่นบุรุษสรรพนามนะคะเป็นสรรพนามที่จะใช้ในการ ใช้ในการพูดอย่างเช่น ฉัน เธอเขาหล่อน ผมเวลาเราใช้แทนตัวเองถ้าเราไม่เรียกชื่อเราจะแทนตัวเองว่าอะไรเราเป็นผู้ชาย
ผม
เราจะแทนตัวเองว่าผม เราจะพูดถึงอีกคนนึงแล้วก็บอกว่าเขา ถ้าจะเรียกหมาเพราะว่ามัน ต่อมาที่ นิยมสรรพนามนะคะเป็นสรรพนามอันนี้ใครจดนะลูก เพราะว่าเดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวมีให้เลือกด้วยนะเดี๋ยวจะมีให้ทำเดี๋ยวจะมีให้ตอบขณะคำถามแรกคะแนนด้วย ต่อมานิยมสรรพนามนะคะเป็นคำนามชี้ระยะจะมีนี่นั้นโน่นโน้น โน่น บ้านของเธอ นี่ปากกาของฉัน ต่อมาที่ อนิยมสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามที่บอกความไม่ชี้เฉพาะเจาะจง ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะ เช่น ไหนไหนใครใครใดใด ใครใครก็ชอบกินข้าว ต่อมาที่ปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาสรรพนามนะคะ อันนี้จดได้เลยนะลูก เดี๋ยวครูจะให้ทำสรุปด้วย ปริจฉาสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามแสดงคำถาม ไหน ใคร อะไร ที่ไหน ใครหยิบปากกาของฉันไป ใครหยิบปากกาของฉันไป อันนี้เป็นแสดงคำถาม ปากกานี้ของใคร ถ้าเป็นวิภาคสรรพนามนะคะ จะเป็นสรรพนามบอกความชี้ซ้ำแบ่งพวก รวมพวก ก็จะมีคำว่าต่างบ้างคือ อย่างเช่น บางคนก็ กินข้าว บางคนก็กินก๋วยเตี๋ยว บอกความไม่ชี้เฉพาะ บอกความชี้ซ้ำลูกขอโทษลูก บอกความชี้ซ้ำชี้ซ้ำแบ่งพวกรวมพวก ต่อมาที่ประพันธสรรพนามนะคะ เป็นสรรพนามเชื่อมประโยคนะคะ จะมีผู้ที่ซึ่งอัน ประพันธสรรพนาม อันนี้จดนะลูก ต่อมา สรรพนามที่ใช้เน้นนาม อย่างเช่น คำว่าคุณยายท่าน เสือมันดุร้าย อย่างตัวนี้เสือเวลาเราเรียกแทนมันเราก็เรียกว่า เวลาเราจะแทนมัน ถ้าเป็นสัตว์เราจะแทนคำว่ามัน เสือมันดุร้าย ต่อนะลูก เมื่อกี้เลย ใครตอบได้บ้าง เขาไปโรงเรียนเป็นอะไรลูก
อุสรรพนาม
ใครลูกเมื่อกี้
กิติพงศ์ครับ
นะลูก
กิติพงศ์ครับ
คนไหนลูกครูไม่ได้ยินเสียงเลยลูก
กิติพงศ์ครับ
กิติพงษ์ใช่ไหมลูก
ครับ
ต่อมาใครใครก็ไม่รักฉันคำว่าใครใครในที่นี้เป็นอะไรเป็นอะไรสรรพนามลูก เป็นอะไร ใครใครก็ไม่รักฉัน ว่าใครใครตัวนี้เป็นอะไรลูก ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ครูเฉลยนะ ไม่ได้เฉลยนะ ดีนะ
We have a new school bag.
นักเรียนบ้างก็อ่านหนังสือบ้างก็ค้นตำราคำว่าบ้างในที่นี้
Bag. วิพากษ์สรรพนาม And I'm
มีความหมาย
eating. สรรพนาม
มีเป็นคำประเภทไหนลูก อะไรนะลูก
วิพากษ์สรรพนาม
There are two
อันนี้เป็นเสียงของเราหรือเสียงของใครลูก
We book.
คำว่าบ้างเป็นอะไรลูกเป็นอะไรสรรพนาม
สรรพนามวิพากษ์
ไหน วิพากษ์สรรพนาม ดูที่ใช่ไหมเราย้อนกลับมาตรงนี้ นี่ไงลูกวิพากษ์สรรพนามก็จะมีคำว่าต่างบ้างบางกันครูบอกแล้วให้จดอันนี้ไว้แล้วมันจะใช้ประกอบการเมื่อกี้ได้เลย
จดไม่ทัน
มีใครจดไหม
จดไม่ทันอ่ะ
ให้จด แป๊บหนึ่งนะลูก ใครจดไหม มีใครจดไหมลูก
ผมจดครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ต้องจำคำที่เป็น keyword หลักให้ได้นะลูกถ้ามันจำคำได้อะมันจะไปตอบได้ อย่างเช่นบุรุษสรรพนามอย่างเช่น ฉัน ไม่กินข้าวคำว่าฉัน ในที่นี้นะคะจะเป็นบุรุษสรรพนามถ้าขีดที่คำว่าฉัน อันนี้มันจะต้องไปดูที่เรื่องของประโยคอีกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาขีดคำไหนบางทีมีคำว่าฉันอยู่ก็จริงแต่ถ้าเขาบอกว่าฉันไม่กินข้าวแต่ถ้าเขาไปขีดที่คำว่าข้าว คำว่าข้าวในที่นี้จะกลายเป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือสามัญนามทันที เราต้องไปดูที่รูปประโยคอีก เสร็จแล้วบอกนะลูกใครจดเสร็จแล้ว ใครมีหนังสือเอาขึ้นมาประกอบได้เลยนะลูก เอาขึ้นมาประกอบกับการเรียนได้เลย ใครเสร็จแล้วบอกครูนะลูก เดี๋ยววันนี้เราเอาไว้แค่เดี๋ยวเราค่อยมาต่อคำกริยาใน ชั่วโมงที่3เดี๋ยวเราเอาแค่คำสรรพนามก่อน เพราะว่าสองชนิดนี้น่าจะสับสนกันแล้วแหละ เห็นไหม เสร็จยังลูก
ครับ
เสร็จแล้วนะ
ยังครับยัง
โอเค งานใครที่ครั้งที่แล้วที่ยังไม่ได้ส่งครูให้ตามส่งด้วยนะคะ ที่ให้สรุป Mind Mapping ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องนิราศภูเขาทอง และก็เรื่องการอ่านออกเสียง ใครที่ยังไม่ได้ส่งให้นำมาส่งด้วยนะคะ ใครไม่ส่งงาน แม้ว่าจะเข้าเรียน ก็อาจจะต้องทำรายงานซ่อมครูนะ
ใช่แล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะ มาต่อ เมื่อกี้คราวนี้ก็ต้องได้แล้วแหละ นักมวยชกกันคำว่ากันในที่นี้เป็นคำอะไรลูก
วิภาคสรรพนาม
ถูกไหม ดูซิ
ถูก
นี่น่าจะได้แล้วเนี่ยอ้าวไปไหนแล้ว วิพากษ์สรรพนาม